กรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมือง หนุ่มกรรชัย ประกาศกลางรายการ ใส่ซองงานแต่งแอฟนนกุล1 ล้าน หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุลชานนท์ แน่นอนว่าหลังจากเปิดตัวก็มีทั้งคนเข้ามาแสดงความยินดี แล้วก็มีดราม่าบ้างเล็กน้อยสำหรับอายุที่ห่างกันถึง 16 ปี แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่อย่างใด และนับวันก็ยิ่งเพิ่มความหวานขึ้นเรื่อยๆ และอีกไม่กี่วันก็จะเสิร์ฟความฟินกันแล้ว ด้วยซีรีส์ที่ทั้งคู่แสดงด้วยกันเรื่องหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ ก็ได้โพสต์คลิปช่วงหนึ่งของรายการสามแซบโดยพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้กล่าวไว้ว่า ประกาศแอฟทักษอรแต่งงาน พี่ใส่ซองให้1 ล้านบาท งานนี้ทำเอาแอฟทักษอรถึงกับเสียอาการเขินหนักมาก ยิ้มไม่หุบเลย ถึงกับเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว โดย IG ของโพลิพัทจัดให้ ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า เถ้าแก่หนุ่มประกาศใส่ซองงานแต่งแม่แอฟ1 ล้านบาท จรวดหรือจะขีปนาวุธก็มาดิ และหลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลและแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แต่งเลยค่ะแม่แอฟแต่งเลย จะได้มีนนกุลน้อยให้น้องปีเร็วๆค่ะ รีบเลยแม่ พ่อจรวดพร้อมแล้วค่ะ พี่หนุ่มได้จ่ายแน่นอนค่ะ พี่หนุ่มได้จ่ายแน่เป็นพยานค่ะ ใส่ซองรอเลยนะคะพ่อ พี่หนุ่มจะได้เสียเงินล้านแน่นอนค่ะฟันธง แต่งเลยค่ะแม่แอฟช้าไม่ได้แล้วค่ะแม่แอฟ แม่แอฟรีบไปหาฤกษ์แต่งเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ